เพื่อนๆคะขอเชิญชมความงามของอ่า ไฟนะคะ ไอคอนสยามยามค่ำคืนนะคะ ค่ำคืนนี้ถึงแม้ว่าฝนจะตกตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะก็โชคดีนะคะเรา มี ร่มนะคะ ก็เลยต้องกางนะคะกางร่มแล้วก็มาถ่ายถ่ายไฟสวยๆเนี่ยให้เพื่อนๆชมนะคะ สวยงามมากนะคะ ค่ะเราเดินออกมานะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเดินมาทางนี้นะคะให้ชมด้านนี้นะคะ สวยงามมากๆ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 ค่ะเพื่อนๆ ขอเชิญชมนะคะพามาชมความงามของไฟนะคะ ค่ำคืนที่สามสิบพฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มาเที่ยวไอคอนสยาม ก็มีพายุเข้าใช่ไหมคะฝนก็ตกนะคะช่วงบ่ายนะคะ แต่ว่าพวกเราก็อยู่ด้านในนะคะจนถึงค่ำแล้วก็เพิ่งออกมาแล้วก็เจอ นี่แหละค่ะ ก็ฝนตกแต่ว่าก็ไม่เป็นไร ถ่ายความงามเพราะเรา <laughs> เราเอาร่มมาด้วยนะคะ ชมความงามของไฟนะคะคุณผู้ชม ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ประดับไฟนะคะไปถึงนู่นนะคะคุณผู้ชมคะนี่คือทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะทั้งสองด้านเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะไอคอนสยามนะคะอย่าลืมมาเที่ยวนะคะอาหารมากมายนะคะอร่อยมากๆค่ะ ยาวไปนู่นนะคะ ค่ะแล้วเราจะเดินกลับนะคะเพื่อนๆ จะเดินกลับนะคะ สวยมากเลย เพื่อนๆขาสวยมาก สวยมาก สวยมาก ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ